เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ เราอยู่กันในเกม Call of Duty นะครับ ที่อยู่ข้างๆเรานะครับ อยู่กับ เซียโอนะครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็เจมิวนะ
สวัสดีค่ะ
เราไปเริ่มเกมกันเลยนะฮะ ไป เราอยู่กันในแมป Free for All
มันจะเป็นยังไงนะเนี่ย
<laughs> มันจะเป็นยังไง
โอ้ยคุณตั้มมันโหลดนานจังวะเนี่ย
<laughs> หาผู้เล่นไม่เจอ มาแล้ว
เอาละครับ
นะเป็นแมปฆ่าเป็นแมปฆ่าเองนะ
เฮ้ยด่าแล้วเนี่ย อ๋อโซโล่เหรอ
solo solo
เท่าไหร่เนี่ย1 ใน 8ว่ะ
เฮ้ยผมใช้เป็นปืน
เฮ้ย
สองอะไรเฮ้ยอยู่ไหนวะ
ยิงแม่งเลยใครวะ นะคุณตั้มอยู่ไหนวะคุณตั้มอ่ะ อือหื
โอ้ตายแล้ว
อ อุ้ยอุ้ยโอ้โหเก็บสองครับคุณตั้ม
นี่มันเสียโอปะ
แน่นอน ระดับนี้แล้ว
เสียโออยู่ไหนวะ
อ่ะอยู่ไหนกันอ่ะ
แล้วคุณมิวไหนวะคุณมิวอ่ะ อุ้ยอุ้ยมีคนหลอยวะ โอ้โห
อุ้ย
ตายไปดิครับ
คนเทพเสียโอค่ะ
เฮ้ยอันดับหนึ่งว่ะคุณตั้ม
โอ้ย <laughs> ผมยังไม่ทำอะไรเลย มันโหดจังวะ
โอ้โห งามงาม
มาโชว์ไก่อีกฮะ
อือหือ อือหือ
โอ้ตายอีกแล้ว
อือหือเฮ้ยโหคุณตั้มแล้วคุณตั้มเนี่ย
<laughs> ตาย ตายอีกแล้วอ่ะ ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเฟี้ยวเลยแบบเนี้ย โอ้โหหัวแตก
ขอสักตัวขอสักตัวอ่ะได้ตัวแล้ว แต่ตัวนึงละ
หลังเข้าโอ้โหผมโดนชัตดาวน์อ่ะ
อุ้ยโดนไหลหลังอะครับ
เราปิดเครื่องเหรอ
อือหือ เรียกเครื่องบินมากนะครับผมตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยอีกตัวอีกตัวโอ้โหหัวแตกไปเลย เฮ้ย โอ้โหหัวแตก
โอ้โหกำลังเรียก missile ตายเฉยเลย อือหืองามงามครับผม
อ้าว คนเทพเล่นไม่ซื่ออะ
ตายแล้วตายแล้วอีกตัว
โอ้โหอย่างซึมอ่ะครับ โหเสียตั้มอันดับไหนเนี่ยเสียตั้มอันดับสามว่ะ
หลบละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ ย
อ้าว <laughs>
ต้อม
ใครวะ
อืออือ
ใครวางป้อมวะ
นี่แหละ
จะโดนป้อมยิงอะดิ
อุ้ย โหคุณมิว
อุ้ยหลังเข้า
คุณมิวโปรนะครับเนี่ย
โปลิโอ เหี้ยป้อมปืนหน่อยกลัววะอยู่ไหนวะ
อื้อหืองามงาม
อุ้ยหลังเข้าหลังเข้า
ไม่เจอคุณมิวแล้ว
เฮ้ยมันเหลืออีกตัวเดียวว่ะนะเมื่อวานใครนะเสียโอหรือเปล่านะ
โอ้โห
เอ๊ะ
เสียโอฮะเสียโอปิดฉาก
ของมันแน่แล้วว่ะ
นะครับดูฉากตอนสุดท้ายนะ ตอนนี้ผมโดนยิง อะไรอ่ะเสียโอยิงอะไรอ่ะ
โอ้โห
<laughs> หัวแตกอะ
อันดับหนึ่งอะครับ
ครับเรามาดูอันดับกัน
ง่ายเกิน โอ้โหคุณตั้มอันดับสี่
ครับ เสียโออันดับหนึ่งนะครับ
สังหารสี่ว่ะ
เจมี่อันดับสองแล้วผมอันดับสามแล้ว ครับสำหรับ
เราเล่นทีมบ้างดีกว่าไหม
คลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ